กาญจนบุรี จำทางได้ชัดเจน แม่ช้างพังแม่ของ ข้าวต้ม บริเวณสามแยกคิตตี้ ทุ่งเสือโทน เขาพระอินทร์ เจ้าหน้าที่อุทยานลำคลองงู ผู้นำชุมชน ชุดเฝ้าระวังช้าง พบแม่ช้างที่คาดว่าน่าจะเป็นพัง สุขสันต์ แม่ของข้าวต้ม พยายามเดินทางกลับไปพุชนี สถานที่ตกลูก คาดว่าน่าจะตามหาลูกน้อย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสุนทร วันทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่หก บ้านทุ่งนางคลาน ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่า เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงู ได้ออกติดตามและเฝ้าระวังช้างป่าในพื้นที่ ด้วยรถยนต์ เริ่มจากบ้านทุ่งนางคลาน มายังบ้านทุ่งเสือโทน เพื่อเฝ้าระวังช้างป่าทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน จนมาถึงช่วงบริเวณทางสามแยกคิตตี้ ทุ่งเสือโทน เขาพระอินทร์ภูเตย สุดบ้านห้วยเสือไป ไร่เนินลำปาง ภูผาแก้ว ได้พบโขลงช้างป่าหากินอยู่บริเวณนั้น และหนึ่งในนั้นเป็นช้างเพศเมียรูปร่างสูงใหญ่ มีนมขนาดใหญ่เหมือนช้างลูกอ่อนที่อยู่ในช่วงให้นมลูก คาดว่าน่าจะเป็นพังสุขสันต์ แม่ของข้าวต้ม ช้างน้อยที่ถูกแม่ทิ้งเมื่อหลายวันก่อน โดยช้างตัวดังกล่าวได้เดินแยกออกจากฝูงข้ามถนน โดยมีทางมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ห้วยชะนี สถานที่ตกลูก หรือพังข้าวต้ม คาดว่าน่าจะกลับไปดูลูกของตัวเอง โดยจุดที่พบพังสุขสันต์อยู่ห่างจากห้วยชะนีประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ผู้ใหญ่สุนทร วันทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่หก บ้านทุ่งนางคลาน ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่า เจ้าหน้าที่อุทยานลำคลองงู ได้อยู่ระหว่างเฝ้าระวังและดูแลการเคลื่อนไหวของแม่พังสุขสันต์และโขลง พบว่ามีช้างจำนวนกว่า ยี่สิบ ตัว โดยในโขลงพบช้างดังกล่าว พบว่ามีลูกช้างอยู่ด้วย สองถึงสาม ตัว จึงได้ทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเลี่ยงการเดินทางผ่านในบริเวณดังกล่าว เพื่อความปลอดภัย ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน